คือเพิ่ม แล้วก็มี create ก็คือเพิ่มเติมเข้าไป กลับมา ที่ผมให้คุณดู ละครเมื่อกี้ มันเป็นละครสัตว์ จริงๆแล้ว ชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า Circus นะฮะ Cirque นี่คือ Circus Cirque du Soleil นะฮะผมออกเสียงไม่ค่อยถูกนะฮะเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเสียหายเยอะนะฮะ ดีไหมฮะ <laughs> ก็จะเสียหายเยอะ เช่นต้องขนของต้องเอาสัตว์ไป ต้องมีคนเลี้ยง แล้วไปก็ต้องไปตั้งเต็นท์ตั้งเต็นท์โชว์เต็นท์เต็นท์เดียวก็ไม่ได้ตอนหลังแข่งกัน เนื่องจากมีแข่งกันหลายเจ้า ก็ใส่กัน3เต็นท์เต็นท์นี้เป็นกายกรรม เต็นท์นี้เป็นสัตว์ เต็นท์นี้เป็นตลก นะถ้าเมืองนอกเป็น system นี้หมดเลย ก็เป็น red ocean ก็จะฆ่ากันตายอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเดินทางตลอดเวลา 1. ค่าเดินทางแพงไหมฮะ 2. ละครสัตว์ตอนนี้ตอนยุคนั้นอะไรแพงที่สุดครับ คิดว่าไม่ใช่ค่าเดินทาง ค่า train สัตว์ ค่าเลี้ยงสัตว์ ทั้งหมดเนี่ยแพงหมดเลย แล้วทำไง ถึงจะอยู่รอดได้ Cirque du Soleil เขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีดีอันหนึ่งผมถึงเอามาเป็นตัวอย่างของ Blue Ocean เขาบอกอย่างนั้นเมื่อกี้เรามีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งลด เราลดอะไรไปได้บ้าง นะ เราลดเรื่องของ ไอ้โรงละครซึ่งต้องทำตั้ง3เต็นท์เนี่ยเหลือเต็นท์เดียวได้ไหม มันจำเป็นจริง มันจำเป็นหรือเปล่าว่าพวกคุณไปเพื่อจะไปดู3เต็นท์ ไม่จริงใช่ไหมฮะ ที่ไปดูละครสัตว์ไม่ได้จะไปดูเต็นท์ อันที่สอง เรามีอะไรนะฮะ reduce นะฮะสอง eliminate ตัดอะไรได้บ้าง ตัดช้างม้าวัวควายไปไหม ตัดเรื่องสัตว์ไปได้ไหมเป็นละครสัตว์ก็จริงแต่เราไม่เอาสัตว์ได้ไหม ปรากฏว่าคิดไปคิดมาเขาก็ brainstorm กันเขาบอกว่าได้ทำไมยังไม่ได้และแถมไม่พอตอนนั้นเนี่ยยุคนั้นหรือยุคนี้ก็ตามก็เริ่มจะรู้สึกว่าทารุณกรรมสัตว์ด้วยซ้ำไป เพราะนั้นละครสัตว์หนึ่งคนก็ไม่ได้จะกะจะไปดูสัตว์อะไรเลย ตัดทิ้งเลย ไม่เอาสัตว์เลยได้ไหม อันที่สามอะไรนะฮะเมื่อกี้พูดถึง reduce eliminate erase เพิ่มอะไรเราจะเพิ่มอะไร เพิ่มเรื่องอะไรดีแสงสีเสียงดีไหม ละครสัตว์ทำไมต้องแสงสีธรรมดาเราจะเป็นมีทั้งแสงสีเสียงให้เหมือนละครบรอดเวย์ได้ไหม ทำไมยังไม่ได้ ถูกไหมฮะละครสัตว์ทำไมยังไม่ได้ และสุดท้าย create คือเพิ่มเติมเข้าไปเลย เขามีผู้กำกับการแสดงพอเขานึกว่า เอ้ย เราสามารถที่จะมี ทำเหมือนละครบรอดเวย์ได้ อยากกันนั้นเลยเราทำเป็นเรื่องเลย เรามีผู้กำกับการแสดง เพราะนั้นโรงละครสัตว์ไม่ใช่ว่า ไปแต่ละครั้งคุณเหมือนกันทุกครั้ง Cirque du Soleil มีผู้กำกับการแสดง และสร้างใหม่เลย กลายเป็น Blue Ocean เลยจากละครสัตว์พื้นๆเนี่ยนะฮะสำหรับเด็กดูพ่อแม่พาเด็กไปดู กลายเป็นคนที่ไปดูคือ ผู้ใหญ่ พาแขกท่านสามารถพาแขกไปได้ แขกท่านมา พาแขกไปได้ พาแขกไปชมได้ ทุกคนแถมไม่พอดูได้บ่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเข้าเว็บเข้าล่าสุดเนี่ยมี 20 กว่าเรื่อง ผมเอามาให้ดูเป็นบางเรื่อง นะฮะ และเขาก็มีธีมเราเรียนเรื่องแบรนด์จากอาจารย์สอนแล้ว เขาว่าธีมของเขานะฮะ เขาจะต้องมี grace คือความสวยงาม มีเรื่องของกายกรรมต้องเก็บเอาไว้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรื่องเก็บ เขาไม่ทิ้งนะฮะ มีเรื่องของ imagination world มีจินตนาการ อันนี้คือเขาตั้งทิศทางการตลาดการแสดงของเขาไว้ มีเรื่องของการแสดงการเต้นการ ร้องรำทำเพลงต้องมี จะต้องมีเรื่องของ acting นะฮะ มีเรื่องของอาร์ตจากทั่วโลก เอามาผสมผสานอยู่ในการแสดงของเขา จะต้องมี ความท้าทาย จะต้องมีความตื่นเต้น ดู อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆเนี่ยในคอมพิวเตอร์คมมากเลยนะ ถ้าน้องถ้าช่วยได้ปรับแสงหน่อยก็ดีนะฮะ ลองดู อันนี้เป็นคลาสสิกของเขา ตื่นเต้นไหมฮะ ยังมีเรื่องของกายกรรมนี่ไม่ใช่ใช้ฉากนะฮะกายกรรมแท้ๆ ไม่ใช่เพิ่มแสงตรงนี้นะฮะ
Mystère by Cirque du Soleil. Only at Treasure Island. Call 800-392-1999 for tickets or information.
Treasure Island อยู่ที่ลาสเวกัสนะฮะ จากเมื่อก่อนนี่ต้องร่อนเร่ไปอยู่ตามเมืองต่างๆ ตอนหลังเนี่ยไปอยู่ที่ Treasure Island เป็นโรงแรมหนึ่งในลาสเวกัส และเป็นการแสดงหนึ่ง และปรากฏว่าในลาสเวกัสมีการแสดงของ Cirque du Soleil เนี่ย มี ไม่ต่ำกว่า 5-6 อัน มีเรื่องไมเคิลแจ็กสันก็มี มีเรื่องของ Viva Elvis ก็มี แต่เรื่องที่ดังเนี่ย พอดีผมเพิ่งมีเพื่อนเขาบอกไปจอง2เรื่องอยากดูมากเรื่องโอ เรื่องโอเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายถ้ามีเวลาจะฉายให้ดู เรื่องโอเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเป็นเรื่องจินตนาการเหมือน Water World อะไรอย่างเงี้ยนะฮะกับเรื่องคาเอ๊ะเรื่องคาผมมีต่อ เมื่อกี้อันนี้คือเรื่องเขาตั้งชื่อเรื่องเนี่ยนะฮะเรื่อง Mystery อีกเรื่องหนึ่งเรื่องคาลองดูไหมครับ คาเนี่ยเขาบอกเขาแล้วเขา มีกำกับนิดหน่อยนะฮะ คาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่ ไม่ ตื่นเต้นเรื่องของแรงโน้มถ่วงแทบจะทำอะไรกับคนกลุ่มนี้ไม่ได้แล้วก็มีศิลปะการแสดงของทางเอเชียผสมเข้าไปด้วย ฉากอลังการมากเลยนะครับ คนเจ้าของ ละครสัตว์คนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ติดมหาเศรษฐีฟอบ1ใน 500 คนของทรอปนะฮะ ฟอบ 500 จากเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วจะเจ๊งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าละครสัตว์ไม่เป็นที่นิยมเลย นี่คือตัวอย่างของ Blue Ocean ไม่ทราบว่าชัดเจนไหมครับ สรุปก็คือ Blue Ocean ไมเคิลเขาบอกว่ามี cost กับ differentiation ส่วน Blue Ocean นั้นเนี่ย คือการ เอาสองอย่าง มารวมกันแล้วสร้างตลาดใหม่ นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอามารวมกันแล้วก็ตลาดเดิมๆคุณก็ยัง Red Ocean แล้วคุณจะเป็นลูกครึ่งเหมือนล่อซึ่งไม่สามารถที่จะขายของได้ล่อก็ไม่ฉลาดไม่ฉลาดเท่าม้าวิ่งเร็วเท่าม้าก็ไม่ได้นะฮะ